ไปพี่บือ
ครับหมอครับ
สวัสดีค่ะ ว่าไงนะ
เมียผมเนี่ยกะมัน กินข้าวบ่ค่อยลำ
กินข้าวบ่ค่อยลำ
อ่อนเพลียแค่อ้วกมันนี่ครับ
อ่อนเพลียไข้แห้งเนาะเป็นมากี่วันละพี่บือ
ครับผม หลายวันนะครับ
หลายวันละกา
ครับผม
ลุกไหวไหม
ลุกพอไหวครับ
พอได้เนาะแต่กินข้าวไม่ได้เนาะ
หน้ามืดหน้ามืดตามัวด้วยครับ
หน้ามืดตามัวเนาะพี่ระดา พี่ระดาเป็นอะไรบ้างนะ
ค่ะ เวียนหัว
เวียนหัว
ปวดหัวค่ะ
กินข้าวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะอ่อนเพลีย
ไม่ได้ อ่อนเพลียเป็นมากี่วันแล้วนะ
หลายวันแล้วค่ะ
หน้ามืด
ค่ะ
แล้วเครียดอะไรมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ รู้สึกใจสั่นอะไรมีไหม
ไม่มีค่ะ
อยากอ้วกอะไรมีไหมคะ
อย่าอ้วนนี่มีค่ะ
อยากอ้วกเนาะมีแล้วประจำเดือนมาปกติไหม
ไม่มาค่ะ
ฟังจากอาการแล้วเนี่ย หนึ่งนะคะไม่มีการคุมกำเนิดเนาะสองเนี่ยก็คือประจำเดือนขาดเนาะสามเนี่ยคือมีอาการที่ อาจจะบ่งบอกว่าเรากำลังจะมีน้องอย่างนั้นเดี๋ยวหมอขอให้พี่มือจังไปเก็บปัสสาวะมาให้หมอนิดนึงเนาะเดี๋ยวหมอจะตรวจปัสสาวะให้นะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่เราพบว่ามีหญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะการซักประวัติในส่วนนี้ก็คือเราจะซักประวัติว่าใน7วันที่ช่วงประจำเดือนคลาดเคลื่อนไปเนี่ยถ้าคนไข้ไม่ได้อยู่ในที่ว่าเครียดหรือวิตกกังวลเนี่ยค่ะเราก็จะมาซักต่อว่ามีอาการที่เข้าได้กับเกิดการตั้งครรภ์ไหมอย่างเช่นรอบเดือนที่มาไม่สม่ำเสมอหรือรอบเดือนที่ขาดไปซึ่งเราจะถามจาก ประจำเดือนที่มาวันแรกของครั้งสุดท้ายหรือครั้งล่าสุดนะคะการเก็บปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์นะคะที่จะทำให้ได้ค่าที่แม่นยำที่สุดก็คือเราจะเก็บในช่วงเช้านะคะที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารหรือรับประทานสิ่งใดเพราะว่าจะไม่มีสารใดๆที่ปนเปื้อนอยู่นะคะและอาการที่อาจจะบ่งบอกว่าตั้งครรภ์หรือเปล่านั้นในส่วนของผู้หญิงนะคะจะมีในเรื่องของการอาการคัดตึงเต้านมนะคะแล้วก็ที่สังเกตได้ชัดก็คือประจำเดือนที่ขาดหายไปอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมหรือถ้าในพื้นที่มีอยู่แล้วนะคะสิ่งแรกก็คือภาชนะที่เอาไว้ใช้เก็บปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์เองนะคะอันนี้จะเป็นชุดตรวจฮอร์โมนการตั้งครรภ์นะคะที่มีในกระเป๋าซูเปอร์อสมนะคะถุงมือนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้เป็นคนตรวจปัสสาวะของตัวเองเนาะเราควรจะสวมใส่ถุงมือเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ ถุงขยะสีแดงที่บ่งบอกถึงว่าใช้ทิ้งขยะติดเชื้อเท่านั้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็สวมใส่ถุงมือนะคะ ป้องกันการปนเปื้อนแล้วก็ติดเชื้อนะคะ การสังเกตว่าชุดตรวจของเรามีความแม่นยำไหมหรือว่าตรวจแล้วได้ผลหรือเปล่านะคะ ให้เราสังเกตอยู่ 3 อย่างนะคะ อย่างที่ 1 ถ้าขึ้นตัว C แค่ขีดเดียวเนี่ยแสดงว่า เป็นการตรวจที่ถูกค่ะ แต่ว่าเป็นผลลบหรือผล negative ก็คือไม่ได้ตั้งครรภ์เนาะส่วนถ้าเป็นทั้งตัว C และตัว T นะคะ ขึ้น 2 ขีดก็แสดงว่าเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือผล positive เนาะแต่ถ้าตรวจไปแล้วไม่มีค่าใด ๆ เกิดขึ้น แสดงว่ามีความผิดพลาด หรือว่าชุดตรวจหมดอายุ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของชุดตรวจนะคะ แล้วเราอาจจะต้อง ตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ การตรวจปัสสาวะหญิงตั้งครรภ์นะคะ เราก็จะจุ่มไปแล้วอ่านผลภายใน 1 นาที ไม่ควรเกิน 5 นาทีนะคะ จะเป็นค่าที่แม่นยำที่สุดนะคะ แล้วก็จุ่มลงไป ข้อสังเกตก็คือเราจะต้องไม่จุ่มให้เกินขีดที่เขาตั้งไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกินเมื่อไหร่ค่ะ ผลจะทำให้เกิดผล error หรืออ่านค่าที่คลาดเคลื่อนได้ค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอ ตอนนี้ขึ้น 2 ขีดแล้ว ผลตรวจปัสสาวะของเราก็คือ พบว่าพี่มือจางนะคะกำลังตั้งครรภ์อยู่เนาะการเฝ้าระวังในช่วงนี้ไม่ควรยกของหนักเนาะอาหารหมักดองหรือของแสลงหรือของที่ไม่มีประโยชน์ก็ให้งดไปก่อน แล้วก็เพิ่มในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่เนาะ เนื้อนมไข่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สารอาหารเหล่านี้ เอาไปหล่อเลี้ยงกับลูกที่อยู่ในครรภ์ด้วย แม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะซีดลงง่ายกว่าในคนทั่วไปนะคะ เมื่อลูกดึงสารอาหารไปใช้แล้ว เราไม่มีการเสริมคุณค่าทางสารอาหารให้กับตัวเองนะคะ หญิงตั้งครรภ์จะเริ่มซีดลงเรื่อยๆเนาะแล้วอาจจะมีผลไปถึงลูกนะคะ อาจจะลูกอาจจะตัวเล็กเนาะอาจจะตัวเหลืองนะคะ ดังนั้นก็ให้พี่บือนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังรองรับอารมณ์ในเรื่องของหญิงตั้งครรภ์เพราะว่าช่วงที่เมียท้องอาจจะหงุดหงิดง่ายเนาะอารมณ์แปรปรวนง่าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวเสียใจ อันนี้ก็พี่ผู้ชายเองก็จะต้องเตรียมตัวรองรับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของเมียเหมือนกันเนาะ ยินดีด้วยนะคะ